มือขวาอาตีจังนะอาตีจังนะอันนั้นเนี่ย
นิ้วโป้มาแชวในสิ
เออ ตาเออฮะ มันเป็นเรื่อง
เมื่อนู่น
อืม เออ
โฟน้องลอยคือสั่นแท้
โอ้ผักมัน
ก็ปูเนาะ ปู
เออ
เดี๋ยวปูได้
นี่มัน
คือ
มาเนี่ย
บ่คือคนอื่น
เจ้าของดิน
หายาก
ได้
เจ้าของดินบาด
ปวดตาเนาะกูเศร้ากัน เตะเตะปวดตาเอง
ตา
คือบ่ติดเนาะ
ตอนนั้นนี่
ระวังลงบ่อนั่นเด้
เออ
โอ้ย
วางบ่
วางบ่เต็ม
วางบ่เต็ม
เต็มมันเต็ม
อ้าวสบายดี
สบายดี สบายดีบ่จอย
โดยไปทางไหนเนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งดิน
อ๋อไปเบิ่งดินไป
โดย
จะได้ป้าลุงเออ
ไปเบิ่งดินพี่น้องเลย
มันจะโดนฆ่าสิ
บ่ว่าไปฮอดลุก
ไข่ดอกอีระแนนอีกตัวเถาลูกตี
ไปฮอดลุกกูบ่เนี่ย
มันวิทย์ฮะลุกคุณนางเบิ่งมันไป
ฮอดลุกหรือฮอดใส่
ฮอดเพียงนา
นั่นนะว่าแล้ว ใกล้ลุกเลย หัวเทียง
โอ้โห ไอ้หัวเย็ดอืมอืม
ไม่
นอนเยาเย็ดอ๋ออืม
มันข้าวเชื่อไม่เยอะ
อืม
มันกระกาว
อืม คือน้องอ่านมันสงัดนี่
นะป่ะ
เออ
หัว
เยอะพอกันอย่าเขียนชื่อตัวนะก็อ่านอัน
เป็นอเรนที่อ่าน
พอกันอ่านมันสงัดนะ
เรนที่
ก็ก่อยเออ
เขียนสื่อตามนี่นี่ตามอันนี้เลยเจ้าสามทาน เขียนทุกไปเลย
เอาอะไรเขียนกัน เป็นพยานหลักฐานพี่น้องเลย
เต็มลูนะเป็นก็ได้นะครับ โอเละลู
บ่ได้กลัวหมู่
บ่าวจ่อยเขียนเป็นอยู่บ่บัดนี้
เขียนเป็น
ไป
ค่อยจะเขียนเองนะชื่อค่อยนะ
คือว่าเขียนภาษาลาวบ่เป็น
หืม ก็เขียนบ่งาม เขียนได้อยู่
เขียนให้ฉันบอก
เดี๋ยวตัวหนังสือขี้ไหลไว้เขียนละ
ว่าไปเป็นอันนั้น
นี่แหละพี่น้องเลย
เป็นตุบุเลย
เซ็นชื่อหลักฐานพยานไว้
เฮ้ย
โอเค
ไป
เป็นหลักฐานให้น้อยการซื้อขายเนาะถูกต้อง กฎหมายทุกอย่าง
เจ็ดดี
เป็นของฉบับ
เออ
มัน
ได้ยาว
มันที่ในในใช้
สิได้ดินใหม่ดีผมแต่
มีผมจะเลื่อมดิ
นี่จะเหลือมันมากเลย
มาจับให้นี่
พอสิโทรตามเจ้าอยู่ว่าบ่เห็นแล้วมาว่ะ
เรียกว่าถือโทรศัพท์ไปก็เป็นตามแล้วเมื่อกี้นี่นะโทรตามแล้วอันนี้โทรศัพท์ก็บ่ถือไปบาด
โทรศัพท์ เนาะ
เขียนเป็นอยู่บ่บ่าวจ่อย
รอทา ร้านกินข้าวก่อน
บ่คันว่าถือโทรศัพท์ไปก็คันว่ายังพาที่เขาก็พอจะได้ฮู้พอจะได้ท่ากัน
อยากไปหากันอยู่เนาะ เห็น
โอ้เกี่ยวกับยกแนว
บ้าอืม ไม่กันไหน
และเบอร์ไม่อะไรเนี่ย กับคนเดิมเบอร์เลย
เอากูเอาให้มือมือเบอร์โทรศัพท์
แต่ว่าเรื่องเละก็บนอีกเลย เออก็ตุ๊ดอีกได้เบอร์ไม่ได้อันนั้นก็บนโทรศัพท์มัน เนี่ยไปบนเหรียญเจ้าก็โทรเจ้ารวมพัน ก็ตามป่ะได้
ที่ตั้งป่ะ
เออเจ้า
ก็ต้องกดอ๋อ
ก็ตามป่ะแล้วก็หนังอะไรนะเบอร์มาไหนแล้วจนอะไรน่ะ
บ่โป้บ่
โป้มาแล้ว
อ่า
อยากโป้อีกได้
หมอโป้ไว้หมด หมอลาว ธรรมดาตัว
แนว
หลักฐานเนาะ
อืม
เออตั้งไม่เออตั้งชิอาการห้าเพียงเพียง เท่าไหร่
วางอยู่พื้น
วางนี่ก็ได้
เออได้เลย
สื่อไปสื่อมัน
อืมเอาโป้ตามสีเลย
โอ้ย จำจำอย่าง
อ่าผู้ถัดไป
ผู้ถัดไปมาแล้ว นี่แนงนี่ของมันแตกเป็นโทษ โอ้ยไปเช็ดเช็ดกัน
เช็ดใส่ทางหลัง
ให้สไลด์แบบนี้
อืมอืมอืม
โอเค
เอาไป
ในนิ้วแดงเลยพี่น้องเลย ยังน้องลอยบาทนี่
เหลือ
โป้ได้น้องลอย
เจ้าของดินบ่บาด
เหลือเจ้าของดินแล้วก็จ่ายเงิน
โอ้เฮ้ย
น่ะเอาเก่ากันแต่ไม่อันนี้ก็ไม่กันรอไม่น่ะ
เนี่ย
มามาน้องลอย
เต้เนี่ย
ยัง
มา
อากาศยืดตีกันมาลุกไหน
เว้าอีหยังก่อนเนี่ย
เอาไปเถอะอ่ะ อาโก
กบต้องหาก่อนกับคุณ
อะโก้ยบ่อยากโป้มือ
อาโกย
จับไว้ได้ลูกฮะ
อาโกยอาโกยนู่น
ให้มาเปิดไปปูอาโกยก่อน
โปะเตียน
มือขวาอาตีกันนะอาตีกันนะอันนั้นเนี่ยนี่
นิ้วโป้มาแชวในสิ
เออ เออ ตาเออฮะ
ในอะไรกลางเมื่อนู่น
เงินตึง อืม
เออ
เออ
นั่งอะไรนะเป็นแบบนั้น
โป้น้องลอยคือสั่นแท้
โอ้ไผ่กูมัน
จะเอิ้นนี่ก็ปูเนาะ ปู
อ่า
นิ้วปูได้บ
นี่นะ
่คือนิ้วนิ้วบ่คือคนอื่น
มาเนี่ย
มา
เจ้าของดิน
หายาก
ไป
เจ้าของดินบาด
ปวดตาเนาะกูเศร้ากัน แต่แต่กูปวดตาเอ็ม
ป่า
มันติด
ปู่ค่อยขึ้น
คือบ่ติดเดียว
หน่อยแท
ให้มันติด้อันนั้นนี่
เราวางลงบ่อนั่นเด้
เออ
นุ่งอู
โอ้ย
วางบ่
ทางบ่เต็ม
บดวางบ่เต็ม
วางเต็มมันเต็มเออเออ
เอาแต่ปลาย
ต้อง
แต่
มัน
ต้องในบ้าน
ก่อนกวยเกลือกันเหรอ
เออ
ต้องในบ้านจับใส่
อืม
เอ้า
เออ
อันไหนต่อ
และ
โอเคได้บัดนี้เนาะ
เหลือจ่ายเงินได้บาทหนึ่ง
เอาอ่านอ่านอ่าน
อ่าน
อ่านอ่านกันจะจ่ายเงิน
เอาเสีย
เอา
อ่านหลักฐานก่อน
เอาเอาเถอะ
บ่เห็นหง
ไม่แต่ละอ่าน
ขนาดหลักฐานเนี่ยพี่น้อย
ขออนุญาตผ่าเด้อเด้อบ่ได้ที่ว่า มันเกินละตัดออกเนาะบ่ได้บ่พอละให้เติมใส่เนาะนี่นะ
โดย
อันนี้ก็ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวรแขวงสะหวันนะเขตเมืองจำพรบ้านกะลางเหนือ ใบมอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยซองหน้าพยานกรมเสียนสามคนดังรูนี้ หนึ่งคือคำพูนอายุยี่สิบแปดปีบ้านกะลางเหนือเมืองจำพร
เจ้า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  อ่าเอาอย่างต่อ
สองนิฐานโนไซอายุห้าสิบปีบ้านกะลางเหนือเมืองจำพร สาม ท่านคำแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปีบ้านกะลางเหนือเมืองจำพร ข้าพเจ้า คือผู้นี้เด้อ ท้าวงูดอายุสามสิบเจ็ดปีสัญชาติลาวปัจจุบันอยู่บ้านกะลางเหนือหน่วยเจ็ดบ้านกะลางเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ได้เห็นดีตกลงมอบดินจำนวนหนึ่งตอน และมีราย ขอบเขตดังนี้ ทิศเหนือติดกับดินเท้างูดยาวสามสิบเอ็ดเมตร ทิศใต้ติดกับไม้วิกอยู่ทางนั้นแหละ
แม่น
ยาวสองเมตร สองจุดสามสิบเมตร
สอง
ทิศตะวันออก
สอง
ติดกับท้าวงูด
แต่ต้องเติม
ยาว ยี่สิบเอ็ดเมตรจุดเจ็ดสิบ ทิศตะวันตกติดกับแม่นาง ยาวยี่สิบเอ็ดเมตร เนื้อที่ดังกล่าวได้มอบเป็นกรรมสิทธิ์ให้แก่นางหลอย อายุยี่สิบสองปีสัญชาติอาชีพเฮ็ดนาปัจจุบันอยู่บ้านกะลางเหนือ เมืองจำพรเขตสะหวันนะเขต นับแต่ วันที่ลงลายเซ็นนี้เป็นต้นไป ดินดังกล่าวนี้แม่นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนางลอย เป็นเจ้าของและคุ้มครองนำใช้อย่างเด็ดขาด ถ้าหากมีพี่น้องผู้ใด หากมาทวงเท้าเอา ข้าพเจ้าผู้มอบ จะขอ รับผิดชอบต่อหน้ากฎหมายของบ้านเมืองทุกประการ ฉะนั้นจึงได้ มอบกรรมสิทธิ์นี้เพื่อเป็นหลักฐานไปนำเสนอแผนกการ ที่เกี่ยวข้องคือทรัพย์สินที่ดินเฮือนหลวงเมืองหรือแขวงจึงได้ค้นคว้าพิจารณาตาม ที่ควรด้วย ที่บ้านกะลางเหนือวันที่หกเดือนแปด สองพันยี่สิบห้า ลายเซ็น พยานนี่คือคำผูซักคำแก้ว ลายเซ็นผู้หับนี่คือนางลอย ลายเซ็นผู้มอบคือท้าวงูด ฮับหูยังยืนนายบ้านบ้านกะลางเหนือ ภาษีที่ดินบ้านแก้ว หัวหน้าหน่วยพรไซ จบมีแค่นี้ มีหยังที่ว่า
เนาะ ทางหลังทางหลัง
ทางหลัง ทางหลัง
เอ่อเออยังตัวนี้ อันหมายเหตุที่ว่าผู้รับซื้อดินเนาะอ่าดินจำนวนดังกล่าวนี่ที่ว่ามอบให้นางลอยนี่ก็คือหนึ่งคือ บ่าวลาวบ่นี่
แม่นบ่าวลาวพาเพลิน
เราเรา คืน
บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็นางบัวไลแล้วก็บ่าวจอยเนาะก็ถือว่าแสดงความขอบคุณขอบใจนำที่มาประกอบเนาะมาช่วยเหลือ
เนาะ
โดย
เอ่อขอขอบใจ เบิดเท่านี้เลยบ่
ขอขอบใจคือกัน
เว้าหยัง
ขอบใจคือกันเนาะเฮาก็สิมาจ่ายเงินค่าดินเพิ่นกัน
ใจทางนายบ้าน
จ่ายดินเพิ่นบาท
แม่น
บายบ้า
คือว่าเพิ่นก็
คนละสองอันใบนี้จะมอบให้ไผจะมอบให้ทาง พวกเจ้าหรือว่าสิมอบให้ทาง
ตอยลอยตอยลอย
พวกนี้เนาะเป็นผู้
แม่น
อืม
รับรองไว้
ให้ให้ให้ ให้เราซื้อเองเหรอ
อ่าพวกนี้เป็นผู้
เรือเบาลาวบ่
ให้เราถือ
ถือเอง
เรือเบาลาว
ใบหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดปัญหาแต่ว่าจะให้
คนละใบเด้แต่ว่าเรานะ
แล้วแต่แล้วแต่
พวกเจ้าบ่ป่าบ่ถิ่มเด้อถ้าเกิดปัญหาว่าเออดินตัวนี้จะมีปัญหาหรือ
หนึ่ง
บ่ให้เสียเด้ให้เก็บไว้ดี
ว่ามีการยุ่งเหยิงกันจังซั่นจังซี่พวกเจ้าต้องเก็บไว้ทั้งพวกเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาเอาตัวนี้แล้วมาเป็นยั่งยืน มาเป็นหลักฐานยั่งยืนว่าเออดินตัวนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าแท้จริง ว่าเจ้ามีสิทธิ์นำใส่ต่อไปตลอดไปเลิกคันบ่เลยก็ดี ตัวนี้นะ
แม่น
มา
น้องหลอยมามอบเงินให้เจ้าของที่ดิน ขออนุญาตเข้าไปพุ่นเด้อ
เอาทางนั้นว่าใบหนึง
ได้
แม่น
บ่พวกเจ้าเอาเบิด
แม่นทางนั้นใบหนึง
ฮะ
ทางนั้นใบหนึง ทางบ่าวลาว
มันก็บ่ครบแล้วซะนะ
มัน
มันก็บ่
ถือไว้โลด
หมายถือไว้อะนะ
ใบหนึ่ง
ดีนะ
มีมีแต่ว่าคันว่านะก็มีแต่ลงขีดไว้
แมนเฮาสิถ่ายไว้
ถือไว้ดีๆนะเก็บไว้ดี
เออแต่ว่ามีแต่ว่าให้เจ้าจับไว้ดีๆตัวนี้นะ
อย่าให้พ้นห้
ๆอย่าให้มันขาดมันเปื่อย
เอออย่าให้มันเปื้อนมันเปื้อนนะตัวนี้นะ
ขอให้น้องลอยไปมอบ
ไม่เปียกน้
เอามาเงินป่ะมาเด้อ
ำเจ้าวินเอาไว้เกินเลย
ตีตีคันนะกายคันหรือจบละไม่คันนะกายตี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 คัน เออเอออะไร
ดอก
โอ้ เออ
อ้าว
เรื่องอ๋อปวดตา
อ้าว อ้าว
อ่า
ปะเมื่อยกัน
มาพี่มาลงเลย
อ่า
แบบนั้น
เอามาจับกับข่อย
จับจับเออจับเขาจับมันแหละแบบนั้นแหละเออขายเด้อ
ถ่ายให้เนี่ย
นี่ประกองกันเหรอ
ำเสียงกล้องแต่ว่าหันไปใส่โอ้ย
ยิ้มดีดีใจ
เออได้ลิ้นเลยยิ้มเออจังฮะเออ
เออ
อ่ะน้องลอยไปมอบให้เพิ่น
เจ้าของ
มอบให้เพิ่นนับเด้อ มอบเพิ่นเจ้าของดิน
นุชกะ
เดี๋ยวตัวนั้นเอาเอา
ที่เรียบร้อย
มา
นับก่อน
เนาะ
มวยบาร์
ป้าหน่วยละ
โอ้โห
หลายล้านอยู่ดอก
บ่ได้ว่านะอย่ากองดินหนาว
จิต
นับให้เพิ่นเนี่ยเข้าใจน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีกำลังใจน้ำ
โดย
แมน
นาโหแต่เราใจดีได้อันนี้เราใจดี
แม่น
ไปแล้ว
จ่าย
นี่ป้าจะอ้ายกัน
อันนั้นเด้อ
เออเออนั่น
อันนี้แต่ว่าเฮานับแบบนี้ว่าทั้งผู้อ่าประกอบเนี่ยเพิ่นก็มีแนวคิดอ่าอยากน้อยใจแล้วก็ถอยๆน้อยใจแล้วเอ้ยจักตัวใด
แปดเก้าสิบ
เออโอเค
ครบ
อืม
ครบแล้ว
ครบ
ส่งให้เนี่ย
เช้าส่งให้เมียเท่าไรราคานั่นนะใบอันนั้น
สองพัน
ฮะ น่ะไปดัง
สองพันบ่
เอากู
คือว่าเมื่อวานเนี่ยพันหนึ่ง
เออ
อืมเท่านั้นแล้ว
นี่นะ
ทางในบ้านเพิ่นได้ว่ายังทางในผู้ออกเชียงก่อนเลย
ตกใจที่เหลือเดี๋ยวไปเทนั่นเอง
อ่าขอขอบใจหลายๆเด้อให้สุขมานร่ำรวย
อันนี้ก็เป็นค่าธรรมเนียมเนาะ
ค่าธรรมเนียมเพิ่นเนาะ
อ่าลายทรงลายเซ็น
ค่าลายเซ็นค่าเอกสารประกอบเอกสารนั่นแหละเนาะ
แม่น
ตามบ้านทำมันก็ต้องมีแบบนั้นเนาะ
ได้ครับ
อ่ะบ้านนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะ
เสร็จสิ้นเนาะ
โอ้จะได้ขอบคุณขอบใจนำหลาย
ขอบใจหลายๆครับขอบใจในบ้านหลายๆ
ใจ
กินแม่น้ำนี่คอแห้ง
ในบ้านที่กันนั่นแหละเนาะ สละ
เสียเวลามา
ส่วนนำกัน
ตั้งหลายชั่วโมงเนาะ
นั่นแหละที่กันเนาะ
ไปเต่าจนเกือบสิขาด
เอาอันเข้ามาเพิ่นนัดว่า มาแต่เช้ามาตั้งแต่สิบโมงไปปลายไปแล้ว
บ่เรามาตอนบ่ายคอยวางเมื่อวานนี้บ่ายได้
ตอนหน้าวันนี้เลยว่าบ่ายโมงกันเด้อว่าเอาบ่ายโมงกับบ่ายโมงเลยทาแล้วใดก็จะเป็นทาเลย
กระเทินมา
อ่ากระเทยได้มาเลยกัน
ใส่ช่องไว้ใส่หยังไว้เด้อน้องหลอยเอ้ย
เออ
บ่มีดอกอันอยู่พุ่นทำบอลอันนะฮะเอาฮีบไว้เรียบร้อยนะฮะ
เออนั่นแหละ
บอลนะ
นั่นแหละ อย่าให้มันมีรอยเปื้อน
สมโนครอบครัวเขาอยู่ฮะ
เออ
อย่าให้มีหอยเปื้อนหอยลบด้วย
เตอเลอร์เตอเลอร์
ถือไว้ก่อน
มาไกลไอ้เนี่ยเอ้ยจบมาไกล
โอเคเอาไปทางน้องหลอย ใช้น้องหลอยเปิดให้อายเบิ่งดูว่าเออ นี่จับ
จับมือ
นี่แหละพี่น้องเลย
ดีใจอยู่บ่
โดย
ดีใจแห้งเฮาใด
ดีใจแฮง
เยี่ยมเยี่ยม
ดีใจแห้งสุดๆเอ่อ
โดย
ช่องใบเอาออกมาช่องเนาะคือกันบ่
คือกัน
บุญเพ่งมายืนใกล้ๆแม่นี่ยืนนี่เออเลี้ยวเบิ่งกล้องมานี่เด้อเออแม่กับลูกเลี้ยวเบิ่งกล้องนะแนมกล้องนะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
เด้อ
ได้ที่ดินใหม่แล้ว ดีใจน้องหลอย
ดีใจ
อืม
สบายดีน้องลอย
สบายดี
โอ้ยสบายดีน้องเพลง